สามความลับนะคะทำให้เขาแพ้ทางคุณ หลายๆ คนอยากจะจีบคนนี้ให้ประสบความสำเร็จ อยากจะจริงใจ อยากจะซีเรียสในความสัมพันธ์ใน relationship นี้นะคะโค้ชเชมมี สาม ความลับนะคะ ที่จะเอามาฝากคุณ รับรองว่าได้ผลแน่นอนค่ะ ความลับที่หนึ่งคือพูดคุยในเรื่องของอนาคต การที่คุณวางแผนพูดคุยในเรื่องอนาคตนะคะ มันแสดงถึงความจริงใจและจริงจังของคุณ พูดง่ายๆว่าเฮ้ยฉันไม่ได้มาเล่นๆนะ ฉันไม่ได้มาเล่นเกมนะ แต่ว่าฉันโฟกัสคุยกับ you แล้วอยากจะจริงจังในความสัมพันธ์ ดังนั้นมันจึงมี plan ในอนาคตร่วมกันนั่นเองค่ะ ข้อที่สองคือเป็นแรงบันดาลใจให้กันค่ะ สิ่งนี้คือถ้าไม่รักนี่คือเหยียบซ้ำเข้าใจไหม แต่ถ้าคนที่เราชอบคนที่เรารักเนี่ย หรือว่าคนที่เราอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาเนี่ย เราจะเสริม motivation ให้กับเขา พูดคุยให้กำลังใจเขา ซึ่งข้อนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยพลาดมากๆเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเสริม motivation ให้กับแฟนยังไง โค้ชเชมจะแนะนำค่ะ คือเวลาที่เราเสริม motivation ให้กับคนคนหนึ่งอะเรานึกดูว่ามีใครสักคนหนึ่งที่มาพูดคำไหนกับเรา แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันฮึดมีพลังขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าต่อให้ปัญหามันจะหนักหน่วงแค่ไหนอะมันจะสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นไปได้หมดเลย ซึ่งตัวเขาเองก็ต้องการแบบนั้นเช่นกันค่ะ อันดับแรกคือเราลองมาเช็คดูกับตัวเราเองว่าเฮ้ยอันไหนมันจะ work ในความสัมพันธ์แล้วอันไหนที่พูดไปแล้วมันจะทำให้ความรักพัง อันไหนที่พูดไปแล้วมันจะจรรโลงจิตใจทำให้เขารู้สึกมีพลังขึ้นมานั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นคำพูดที่อยู่ในเชิงอารมณ์ positive นะคะ อย่างเช่นคำชื่นชมเนาะในเรื่องของ การเป็นแรงบันดาลใจหรือการเป็นต้นแบบ role model อะไรต่างๆ ที่คุณสามารถที่คุณจะทำได้นั่นเองเนาะ step ถัดไปข้อที่สามค่ะ ชื่นชมอย่างจริงใจ เออหลายคนบอกว่า การที่เราจะขอเงินจากฝอหรือว่าทำให้ผู้ชายโอนตังค์ให้เราต้องชมเยอะๆ ซึ่งโค้ชจะบอกเลยนะ ต่อให้คุณจะชมเยอะแค่ไหน ถ้าคุณไม่แสดงถึงความจริงใจ ถ้าคุณไม่แสดงถึงสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีความจริงใจให้กับเขาอะคนเรานะคะเขาก็ไม่ได้แบบซื่อขนาดนั้นที่จะแบบว่าตอบสนองความต้องการให้กับคุณทั้งที่คุณไม่ได้จริงใจกับเขา ดังนั้นคำชื่นชมนะคะเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าทุกครั้งที่ชื่นชมเนี่ยให้มันออกมาจาก inside ออกมาจากหัวใจข้างในที่คุณรู้สึกดีกับเขา ที่คุณรู้สึกปรารถนาอยากให้เขาพบเจอหรือได้ดีนั่นเองค่ะ เพราะอะไร เพราะความรู้สึกนะมันสามารถที่จะส่งผ่านส่งทอดให้กับกันได้เสมอ บางคู่นะคะ คือไม่ต้องสื่อสารอะไรมาก เพียงแค่มองตาก็รู้ใจว่าคนคนนี้หมายความว่ายังไง คนคนนี้รู้สึกยังไงนั่นเองเนาะ ทีนี้ใครสนใจอยากจะมูนะคะ อยากจะทำให้ชีวิตรักประสบความสำเร็จ อยากทำให้เขาแพ้ทาง อยากทำให้เขา commitment หรือจริงจัง หรือแม้กระทั่งแต่งงาน หรืออยากคบเป็นแฟนนะคะ โค้ชเชมจะแนะนำเนาะให้บูชา สีผึ้งคุณจะได้ตลับแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีคำโปรแกรมจิตไปด้วยเนาะสีผึ้งนะคะจะเน้นในเรื่องของการเงินการงานความรักเสกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผ่านการปลุกนะคะผ่าน
ในใช้ระยะเวลา สาม เดือน คุณคิดดูว่ามันจะขลังแค่ไหน ซึ่งเรามาฟังจากคำที่เพื่อนเขาบูชาไปแล้วเขามาแชร์เลยค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชเอมพี่นกนะคะ พี่นกสัมผัสกับตัวเองมันจริงเหมือนที่โค้ชพูดทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับสีผึ้งตอนนี้ผู้โอนเงินให้สามรอบแล้วค่ะ ในรอบสองเดือน ในรอบสองเดือนโอนสามรอบนะคะ เขาไม่เคยหายไปไหนแล้วก็แชทโทรคุยตลอด นี่คือสัญญาณของคนที่จริงจังจริงใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ คุณมีในสิ่งที่โค้ชเอมกล่าวมา แล้วที่สำคัญคือเมื่อเรามีสิ่งนั้นแล้วเราหาสิ่งที่เป็นมงคลให้กับตัวเองเนาะ มันไม่ใช่อะไรที่เราไปทำแล้วให้คนอื่นชอบนะ หรือว่าไปทำให้คนติดหรือเป็นมนต์ดำอะไรต่างๆ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้น แต่มันหมายถึงว่าการเสริมออร่า เสริมสง่าให้กับตัวเอง ทำให้เราเป็นที่รักของทุกคน เป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งนะคะ ใครบูชาหยกหรือสีผึ้งทักแอดชะเอมได้เลย โค้ชเอมจะส่งตำแหน่งเนาะในการ มูสีผึ้งหรือเราเรียกว่าปรับโหงวเฮ้งให้กับเรา แล้วก็ในเรื่องของการใช้ภาษาที่จะโปรแกรมจิตใต้สำนึก หรือเรียกว่า affirmation นะคะ สิ่งนี้ก็คือถ่ายทอดมาจาก Rhonda Byrne นะคะ ที่คุณอาจจะรู้เนาะถ้าใครดู The Secret นะคะ วิธีการใช้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แตะตรงหน้าผาก จมูก โหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ ริมฝีปาก ริมฝีปากเสริมอะไร ในศาสตร์ของจีนนะคะ เขาจะบอกว่าเป็นในเรื่องของพลังหยินหยาง พลังหยินหยางเนี่ยจะเสริมในเรื่องของในเรื่องของทรัพย์ก็ได้ ในเรื่องของความรักก็ได้ ในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ที่พูดก็จะกลายเป็นคนที่พูดวาจาประกาศสิทธิ์ เออ ไปคุยเจรจาหรือไปเดทนะคะ ก็จะทำให้ผู้รู้สึกว่าเฮ้ยนิยมชมชอบเหมือนคลิกอ่ะคนเนี้ยเหมือนเข้ากันได้นะคะ ดังนั้นใครสนใจบูชาสีผึ้งทักแอดชะเอมได้เลยค่ะ